มุริ มุดะ มุระ เป็นศัพท์โรงงานที่มี request มา มันคืออะไรไปดูกัน หัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับพฤหัสนี้ ไม่มีไลฟ์สดนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนในแบบของคลิปแห้งนะครับ แต่เนื่องจากไลฟ์สดครั้งที่แล้วมี request มานะครับว่าอยากรู้เรื่องศัพท์โรงงาน ซึ่งครั้งที่แล้วก็มีพูดถึงคำว่ามูรินะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ คลิปนี้นะครับ ที่จะอธิบายคำว่ามูละมูริ มูดะนะครับ จริงๆเรียงกันยังไงก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการเรียงเท่าไหร่ แต่ว่า คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า สาม เอ็ม นะครับ แต่คนไทยส่วนใหญ่จะเรียกว่า สามมุ นะครับ ก็คือมูริ มูดะ มูละ นั่นเองครับ ไปดูกันเลยครับ คำว่ามูริ มูดะ มูละ เนี่ยนะครับ ก็เป็น keyword เพื่อการสร้างประสิทธิภาพของงาน เพราะฉะนั้นคนที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการการผลิต การบริหารจัดการโรงงานนะครับ จะรู้จักคำเหล่านี้ดี บางทีเราก็ใช้ทับศัพท์ไปเลยว่ามูริ มูดะ มูละ นะครับ แล้วมันมีความหมายว่าอย่างไรไปดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่า สาม เอ็ม นะครับ คนไทยเราเรียกว่า สามมุ นะครับ คือมุริ มุดะ มุระ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สามคำนี้มันก็เป็นคำศัพท์ธรรมดาในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็คือคนญี่ปุ่นก็ใช้เป็นปกติอยู่แล้ว แต่เราพอศัพท์โรงงานหรือศัพท์บริหารการผลิต เราก็เอามาตีความใหม่ นั่นเองนะครับ ไปดูความแตกต่างระหว่าง มุริ มุดะ มุละนะครับ ในภาษาโรงงานกับในภาษาชาวบ้านนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไง ก่อนอื่นเลยก็คือมุริ มุรินี่ก็คือนะครับ อย่างที่ผมเขียนอยู่นี้นะครับ เรียกว่า作業者や設備が持つ能力以上の作業ก็หมายถึงการปฏิบัติงานที่ มากกว่ากำลังความสามารถที่ผู้ปฏิบัติงานหรือเครื่องจักรมีอยู่ ก็คือนะครับ เครื่องจักรมีกำลังเท่านี้แต่เราให้ทำให้มากกว่านั้น หรือว่าผู้ปฏิบัติงานนะครับ มีแรงมีความสามารถในการทำได้เพียงแค่นี้ แต่เราต้องการมากกว่านั้น เราจะเรียกว่ามุรินะครับ ผมจะแปลว่าฝืนกำลัง ไม่รู้คนอื่นแปลว่ายังไงกันบ้างนะครับ แต่ผมเวลาที่ไปเป็นล่าม หรือว่าเวลาแปล งานโรงงานเนี่ยผมจะแปลคำว่ามูรินะครับแปลว่าฝืนกำลังหรือบางทีก็จะใช้คู่กันไปเลยอย่างเงี้ยก็คือใช้คำว่ามูรินะครับแล้วก็วงเล็บฝืนกำลังนะครับเผื่อคนที่อ่ารู้จักศัพท์คำว่ามูริก็จะได้เก็ตเลยทันทีนะครับไม่ต้องไปไอ้ฝืนกำลังมันคืออะไรเพราะว่าคำแปลเนี่ยมันไม่แน่นอนบางคนก็แปลไปคนละอย่างนะครับถ้าคนที่รู้จักคำว่ามูริอยู่แล้ว ก็เก็ตจากคำว่ามูริไปเลยแต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักคำว่ามูริเราก็วงเล็บให้เพื่อให้เขาเนี่ยนะครับพอนึกภาพออกว่าอ๋อมันฝืนกำลังมันต้องฝืนทำในสิ่งที่เกินตัวเกินกำลังของเครื่องจักร ผมจึงใช้คำว่าฝืนกำลังครับ อย่างเช่นอะไรที่เป็นการฝืนกำลังก็คือมูรินาชิเซ มูรินาซาเกียวนะครับมูรินาชิเซก็คือท่าทาง ก็คือท่าทางในการทำงานนะครับอย่างเช่นการทำงานที่ต้องก้งโค้งนะครับการทำงานที่ต้องย่อตัวเหล่านี้เขาเรียกว่ามูรินาชิเซหรือท่าทางที่เป็นมูริ หรือฝืนกำลังนะครับอันนี้ก็คือเราต้องทำใจเลยว่ามันบางทีคำแปลเนี่ยฟังแล้วงงๆแต่ว่าถ้าเป็นการแปลศัพท์โรงงานหรือว่าศัพท์ในเรื่องของการบริหารการผลิตเนี่ยเราต้องใช้คำศัพท์เดียวกันถ้ามันเป็นมูริเราก็ต้องแปลว่าฝืนกำลังทุกครั้งแม้บางทีมันจะฝืนฝืนบอกว่าท่าทางที่ฝืนกำลังมันคืออะไร นะครับแต่ว่าวิธีเลี่ยงอย่างหนึ่งก็คือท่าทางที่เป็นมูริ หรือว่าวงเล็บฝืนกำลัง อย่างนี้มันก็พอจะรับได้หน่อยไหมครับอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแปลเอกสารหรือการเป็นล่ามในโรงงานเนี่ยเราต้องมีมันมีศัพท์เฉพาะที่เราจำเป็นที่จะต้องแปลให้มันเหมือนกันตลอดนะครับหรือมีคำว่ามูรินะซาเกียวก็คือการปฏิบัติงานที่เป็นมูริหรือว่าการปฏิบัติงานที่ฝืนกำลังเป็นต้นนะครับอันนี้คือมูริที่ใช้ในโรงงานคราวนี้เรามาดูว่าแล้วมูริในสังคมทั่วไปหรือชาวบ้านทั่วไปในญี่ปุ่นก็ใช้ยังไงนะครับก็จะมีคำว่า อามาริมูริสุรุนายโยนะครับสมมติว่านะครับคนที่เขา พ่ายแพ้สอบตกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาหมดกำลังใจเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าอามาริมูริสุรุนายโยนะครับอย่าฝืนไปหน่อยเลยนะครับนักไตโทกินักเคบาอินดะนะครับถ้าอยากจะร้องไห้ก็ร้องไปเลยนะครับ อ่าอย่างเนี้ยเราใช้คำว่ามูริในกรณีอย่างนี้ก็คืออย่าฝืนอย่าฝืนอย่าอดกลั้น นะครับอย่าอย่าทำในสิ่งที่มันตรงข้ามกับ สิ่งที่ตัวเองรู้สึก อันนี้ก็คือมูรินะครับอ่าถ้าดูจากคันจิแล้วมูรินี้ก็คือมุแปลว่าไม่มีลิก็คือเหตุผลไม่มีเหตุผลแต่ว่าไม่ได้มีคำแปลอะไรที่เกี่ยวกับไม่มีเหตุผลเลยนะครับก็แต่ว่าดูประโยคที่สองอันนี้อาจจะใกล้เคียงหน่อยนะครับโอโครุโนโมมุริวาไนนะครับถ้าคุณจะโกรธมันก็นะครับไม่ได้ไม่มีเหตุผลจะแปลอย่างนั้นก็ได้นะถ้าคุณจะโกรธก็ไม่ได้ไม่มีเหตุผลแต่มันเป็นภาษาไทยที่ประหลาดไปหน่อยโดยเฉพาะภาษาไทยเรามักไม่ใช้ ปฏิเสธซ้อนปฏิเสธนะครับผมก็จะแปลประมาณนี้ว่าช่วยไม่ได้หรอกนะที่จะโกรธอ่ามันก็ได้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้เราบอกว่าโอ้มูริแปลว่าฝืนกำลังหรือแปลว่าฝืนไม่ใช่เหรอนะครับอ่า จะโกรธก็ฝืนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปเราก็ต้องแปลแบบนิยายแล้วใช่ไหมฮะผมก็จะแปลแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมไม่ต้องไป ฝืนไม่ไม่ต้องไปฝืนใช้คำว่าฝืนนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคในการแปลของผมเราต้องแยกออกว่าเป็นงานแปลประเภทไหน ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเอาภาษาธรรมชาติอย่างเดียวการแปลศัพท์โรงงานหรือว่างานในอ่าเขาเรียกว่าซังเงียวฮงยักคุนะครับอ่างานแปลแบบที่เป็นแปลเอกสารแปลงานโรงงานอะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้วิธีแปลอย่างหนึ่งต่างจากการแปลนิยายนะครับวันนี้ออกมาในแง่การแปลอย่างอื่นบ้างแล้วนะครับทุกทีจะพูดถึงแต่แปลนิยายนะครับ คราวนี้มาดูคำที่สองมูดะนะครับมูดะนะครับอ่าเขาให้คำจำกัดความไว้ว่าฟูฮิจิโอนาซาเกียวยะชิเกนโนโลหินะครับคำว่าโลหิก็คือการใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะครับฟูฮิจิโอนาซาเกียวก็คือการปฏิบัติงานดูสิครับคำว่าซาเกียวเนี่ยแปลว่าการทำงานแต่ว่าถ้าเป็นศัพท์เกี่ยวกับการบริหารจัดการโรงงานซาเกียวเราจะแปลว่าการปฏิบัติงานซึ่งมันจะต่างกับคำว่าชิโงโตะหรือเงียวมุที่แปลว่างานนะครับอ่าฟูฮิจิโอนาซาเกียวก็คือการปฏิบัติงานที่ไม่จำเป็นนะครับอย่างเช่น จริงๆแล้วไอ้การ การตรวจสอบใช่ไหมสมมติว่าเราทำของออกมาเสร็จแล้วต้องมี คิว ซี มานั่งเช็คว่ามันเป็นของดีหรือของเสียถ้าเราผลิตของดีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไอ้การเคนสะหรือการตรวจเช็คเนี่ยนะครับก็เรียกว่าฟูฮิจิโอนาซาเกียวใช่ไหมครับการปฏิบัติงานที่ไม่จำเป็น นะครับแต่ที่มันจำเป็นเพราะว่าเรายังผลิตได้ไม่ดีเรายังมีของเสียอยู่นะครับแล้วก็ชิเกนโนโลหิชิเกนก็คือทรัพยากรธรรมชาติชิเกนโนโลหิก็คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือยนะครับใช้น้ำเยอะเกินไปใช้แก๊สเยอะเกินไปอะไรเหล่านี้นะครับเราทั้งหมดเราเรียกว่ามูดะ มูดะผมจะแปลว่ามูดะนะครับแล้วก็วงเล็บความสูญเปล่านะครับเผื่อคนที่รู้จักคำว่ามูดะอยู่แล้วก็เข้าใจไปเลยคนที่ไม่รู้จักก็ให้ไอเดียเขาหน่อยหนึ่งว่าอ๋อมันคือความสูญเปล่านะครับแต่ความสูญเปล่าเป็นยังไงคุณก็ต้องไปลงรายละเอียดหรือไปศึกษาเรื่องมูดะอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นะครับคำศัพท์ตัวอย่างนะครับเวลาใช้มูดะในโรงงานก็จะที่เป็นที่รู้จักกันมากก็คือโตโยต้าโนะนานัตสึโนะมูดะนะครับก็คือมูดะเจ็ดประการของโตโยต้าที่โตโยต้าเนี่ยนะครับเขา มีความเข้มงวดในเรื่องของการกำจัดมูดะเพราะฉะนั้นอ่า เออเรื่องนี้อาจจะเป็นตอนหน้าได้เลยนะพูดถึงนานัตสึโนะมูดะของโตโยต้านะครับถ้า ถ้าถ้าโอเคถ้าใครสนใจอาทิตย์หน้าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจตอนนี้มีงานที่อาจจะได้มาไลฟ์สดหรืออาจจะเป็นคลิปแห้งเพราะว่างานมันยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้ามีโอกาสไลฟ์สดได้จะเอาเรื่องนี้มาพูดดีไหมครับช่วยเขียนลงในอ่าแชทหน่อยนะครับว่าสนใจเรื่องนานัตสึโนะมุดะนะครับก็จะได้เอามาพูดได้เลยนะครับ คราวนี้ดูมุดะที่ชาวบ้านใช้นะครับคำว่าจริงๆแล้วก็คือมุริมุดะมุละเนี่ยนะครับก็เป็นภาษาธรรมดาทั่วไปเพียงแต่ว่าเราเอาคำธรรมดาที่ชาวบ้านใช้กันทั่วไปมาให้คำจำกัดความใหม่เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นภาษาที่ใช้ในโรงงาน ใช้แบบพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าถ้าถ้าชาวบ้านธรรมดาทั่วไปก็ใช้ยังไงก็ใช้อย่างเช่นจิคังโอมุดานิสุรุนะครับก็คือใช้เวลาอย่างศูนย์เปล่ามีเวลาแต่แทนที่จะเอาไปอ่านหนังสือดูตำราเราก็เอาเวลาไปดูทีวีเล่นเกมจริงๆเล่นเกมถ้าเล่นเก่งก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรา นะครับ ควรทำหน้าที่อย่างหนึ่งแต่ไปใช้เวลาอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าจิคังโอมุดานิสุรุ หรือว่าควรจะต้องทำงานชิ้นหนึ่งนะครับที่เจ้านายสั่งมาให้เสร็จแต่เราเอาเวลาไปเช็คเมลเช็คไลน์อย่างนี้ก็จิคังโอมุดานิสุรุอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้คำว่าศูนย์เปล่าอันนี้ก็เหมือนกับศัพท์ที่โรงงานเลยนะครับแต่ว่าคำว่ามุดะก็ไม่ได้แปลว่าศูนย์เปล่าอย่างเดียวอย่างเช่นมุดะสกายโอสุรุมุดะสกายโอสุรุก็แปลว่าใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะครับอันนี้ก็ถ้าบอกว่าโอคาเนโนมุดะสกายโอสุรุก็คือใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย นะครับอ่าเราก็ใช้มุดะเหมือนกันก็คือใช้เงินไปอย่างศูนย์เปล่าใช้แล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาหรือได้ของกลับคืนมามันไม่คุ้มกับเงินที่เราจ่ายลงไปเราอย่างนี้เราจะเรียกว่ามุดัสไก นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือมูระ นะครับมูระนี่เขาให้คำจำกัดความแบบศัพท์โรงงานว่าซาเกียวโนะฟุคินอิซึเซก็คือความไม่เท่ากันของการปฏิบัติงานอย่างเช่น อ่านะครับคนหนึ่งคนหนึ่งทำงานอย่างหนึ่งอ่าทำงานอย่างเดียวกันคนหนึ่งทำเร็วคนหนึ่งทำช้าคนหนึ่งทำออกมาได้ดีคนหนึ่งทำออกมาไม่ได้ดีนะครับอ่า ของอันหลังนี่ผมพิมพ์ผิดนะครับอันนี้เร่งมาก จะเขียนว่าฮินชิสึนะครับกลายเป็นฮินเอสจิวอะไรก็ไม่ไม่รู้นะครับฮินชิที่แปลว่าคุณภาพ ฮินสึโนะบาราสกิคำว่าบาราสกิก็เป็นภาษาโรงงานนะครับก็คือความแปรปรวนความไม่สม่ำเสมอ ความอ่าไม่เท่ากันของคุณภาพก็คือคุณภาพเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอย่างเงี้ยเราเรียกว่าฮินสึโนะบาราสกิเพราะฉะนั้นคำว่ามูละ ผมก็เลยแปลว่ามูละแล้วก็วงเล็บความไม่สม่ำเสมอนะครับบางทีก็อาจจะตัดความออกเพื่อให้มันสั้นหน่อยมูละไม่สม่ำเสมอ นะครับอันนี้ก็คือภาษาในโรงงาน ส่วนชาวบ้านอ่ะเดี๋ยวภาษาโรงงานก่อนตัวอย่างของภาษาโรงงานนะครับอย่างเช่น อิโลโนมูระอิโลมูระนะครับอันนี้เป็นศัพท์ที่บอกถึงของเสียนะครับฟูริโอฮินนะครับที่บอกว่า สีมันไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวสีสีมันกระดำกระด่างอย่างนี้เราก็เรียกอิโลมูระนะครับก็คือเราต้องการสีน้ำเงินแต่กลายเป็นว่ามีสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินจางสีมันกระดำกระด่างนะครับเรียกว่าอิโลมูระนะครับส่วนซาเกียวโนมูระนะครับก็คือการทำงานที่เป็นมูระไม่สม่ำเสมอการปฏิบัติงานที่เป็นมูระนะครับก็คือนะครับบางคนก็ทำได้เร็วบางคนก็ทำได้ช้าบางคนก็ทำได้ดีบางคนก็ทำได้ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับหรือคนเดียวกันวันนี้ดีวันหน้าไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าซางเกียวโนะมูระเหมือนกันนะครับแล้วมูระนี่ภาษาชาวบ้านเขาใช้กันยังไงนะครับมูระนี่เป็นอะไรที่ เทียบกับมูริมูดะแล้วเนี่ยมูระนี่ในภาษาชาวบ้านจะใช้น้อยหน่อย นะครับแล้วก็ความหมายนี่ใกล้เคียงกับมูระที่ใช้ในโรงงานมากเลยอย่างเช่นมูระนาคุนูรุก็คือทานะครับให้สีเสมอกันก็คือสมมติว่าทาสีบ้านทาสีพวกตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่ามูระนาคุนูรุก็คือทาให้มันสม่ำเสมอกันอันนี้ภาษาชาวบ้านกับภาษาโรงงานใกล้เคียงกันมากเลยใช่ไหมฮะแต่ว่ายังมีอีกคำหนึ่งอย่างมูระนาเซคักุ หรือว่ามีนิสัยที่มูระก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอย่างนู้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่านิสัยไม่อยู่กับร่องกับรอยอันนี้ก็เป็นมูระเหมือนกันแต่มูระเนี่ยนะครับจะไม่มีคันจินะครับ ส่วนใหญ่จะเขียนด้วยอ่าฮิรางานะนะครับจริงๆคันจิก็มีแต่เป็นคันจิที่ไม่จำเป็นต้องรู้แล้วก็อ่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นศัพท์ที่เกี่ยวกับโรงงานนะครับสำหรับวันนี้ก็คือมูริมูดะมูละนะครับสามตัวนะครับถ้าชอบอะไรแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกไป request มาก็ได้นะครับว่าอยากได้ศัพท์โรงงานเยอะขึ้นอีกหรืออยากจะฟังเรื่องนานัตสึโนะมูดะ อะไรอย่างนี้นะครับก็ request กันมาได้นะครับก็สำหรับวันนี้อ่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ